บ้าน contem ผสมความมินิมอลแบบ clean clean ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ราคาบิวกับราคาบ้านจะแยกส่วนกันนะ ส่วนใครที่อยากลง detail เรื่องของงาน built-in เนี่ยเราทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าหลังนี้สร้างกันที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ
โอ้โห บ้านโทนสีขาวอีกแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมหาสารคาม บ้านหลังนี้ใช้รหัสแบบ หนึ่ง บี อาร์ สอง สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ นะครับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร หน้ากว้างแล้วก็ด้านลึกเนี่ย สิบสามจุดห้า เมตรนะครับ ราคาก่อสร้างเฉพาะตัวบ้านไม่รวม built-in อยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้านบาท อืม ราคาดีนะทุกคน แต่ว่า built-in เนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน เป็นสไตล์แบบมินิมอล clean clean เลยนะ เดี๋ยวพาทุกคนดูรอบตัวบ้านแล้วก็ไปเจอกันในตัวบ้านกันครับ ลักษณะของตัวบ้านเขาเนี่ยเป็นบ้านแบบยก step นะ แล้วก็เลือกใช้เป็นกระเบื้องแบบผิวหยาบที่ติดอยู่บริเวณหน้าบ้านแบบนี้ด้วย ก็มี texture ในผิวสัมผัสที่หยาบขึ้นเวลาโดนฝนโดนอะไรก็จะช่วยเรื่องของกันลื่นด้วยนะครับ ประมาณนึงนะทุกคน แล้วก็เรื่องของประตูก็เหมือนกัน ประตูเนี่ยปกติในแบบบ้านรักเองเขาจะใช้เป็นในสไตล์ที่ เป็นบานเลื่อนอลูมิเนียมนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นงานไม้ที่ลูกค้าเลือกสามารถเลือกและนำมาให้เราติดตั้งให้ก็ได้ หรือจะให้ช่างข้างนอกมาติดตั้งให้ก็ได้ อันนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูในตัวบ้านกัน พอเข้ามาในพื้นที่ของตัวบ้านเนี่ย พื้นที่ของ living room นะครับ โซนนี้โซนรับแขกใช้เป็นกิจกรรมของครอบครัวได้หมดเลย มีงาน built-in ที่เป็นอของบ้านรักอินทีเรียฝั่งนี้ด้วยนะครับ งบประมาณประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน อืมนะ สามารถติดต่อบ้านรักอินทีเรียได้นะทุกคน ก็เป็นงานของ ส่วนของผนังทีวีมีฟังก์ชันเก็บของได้อะไรได้ มีกระจกลอนแก้วตรงนี้ด้วย ก็ดูมีสไตล์อีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของผนังอยากให้ทุกคนดูนะ ผนังก็เป็น built-in นะครับนี่ ให้ดูตรงนี้ก่อน เห็นไหม มี texture นะ ผิวสัมผัสดีเลย ปกติถ้าเป็นของบ้านรักเราจะ skim ผิวให้มันเรียบอยู่แล้ว พอเอางาน built-in เข้าไปอีกเนี่ย ก็ช่วยให้มันดูมีความแบบมีความเรียบเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง สวยมากชอบมากเลยอะตรงเนี้ย แล้วก็อยู่ในราคา built-in หมดแล้วนะครับ มีห้องน้ำ powder room อยู่ฝั่งโน้นนะ แล้วก็มีโซนครัวที่เป็น built-in เป็นลักษณะของเคาน์เตอร์ที่เป็นตัว U นะครับ แล้วก็ โซนครัวเขาเนี่ยเขาใช้ซิงค์ล้างจานที่อยู่ตรงกับพื้นที่ของหน้าต่างก็ช่วยระบายอากาศได้ดีด้วย พื้นที่ยก step ในส่วนของโซนที่สองเนี่ยเป็นโซนของพื้นที่ในการใช้ทำงาน นี่เห็นไหมพื้นที่ตรงนี้ใช้ทำงานครับเขาบอกใช้ทำงานนะ เป็นเคาน์เตอร์ที่เรานั่งสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้เลย เป็นในสไตล์แบบลายไม้มีความ cozy ด้วยนะทุกคน และก็ฝั่งนี้ เห็นไหม นั่งพักผ่อนได้นอนได้นะครับมีจุดปลั๊กไฟให้เรียบร้อยก็สำหรับคนที่จะมาทำงานตรงนี้ สบายอ่ะทุกคนไม่ต้องนั่งทำงานในห้องแบบอุดอู้มีโซนที่เป็นแบบกระจกช่องแสงก็เพิ่มความโปร่งเวลาเราใช้งานด้วยนะครับนี่เป็น built-in นะ built-in มีงาน lighting อะไรประกอบพวกนี้ก็ทำให้ตัวผนังดูอะไรพวกนี้มันดูมีความน่าสนใจด้วยอืม ไปเดี๋ยวไปต่อห้องนอนห้องเล็กห้องแรกเลยดีกว่าห้องนี้เลยครับนี่ ห้องนี้เนี่ยก็มี built-in เหมือนกันอ่ามี built-in ในส่วนของที่เป็น ตู้เสื้อผ้าฝั่งนี้นะครับเก็บของได้อะไรได้ชั้นบนเก็บของได้ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ ส่วนของกระจกเขาก็ใช้เป็นแบบงาน lighting ให้มันดูมีมิติเวลาเราใช้งานเนี่ยมันมีความน่าสนใจด้วยทุกคนอ่ะแล้วก็ฝั่งนี้เห็นไหม ชั้นโชว์ของ มีความเป็นแบบ clean clean ขาวๆแบบนี้เลยนะมีงาน lighting ส่องเข้ามาอาจจะเป็นพวกโมเดลนะครับชั้นโชว์อาจจะเป็นกล้องหรือว่าอุปกรณ์คอมเนี่ยมาตั้งโชว์แบบนี้ก็ดูมีความน่าสนใจอีกช่องเปิดมีสองฝั่งนะครับถ้าเปิดสองฝั่งก็อากาศ flow นะในช่วงตอนกลางวัน หัวเตียงก็เป็น built-in มีการใช้ระแนงเข้ามาช่วยให้ดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป ตัวโต๊ะหัวเตียงด้วยนะครับอ่ะส่วนของเตียงเองเห็นไหม built-in นะครับ มีฟังก์ชันเก็บของได้ด้วยเห็นไหมให้เปิดให้ดูนะ นี่เก็บของได้ทั้งสองฝั่งนะมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะครับนี่ขนาดห้องนอนเล็กนะทุกคนห้องนอนเล็กมีฟังก์ชันให้ครบแบบนี้ที่ถือว่าโอเคเลยนะ เห็นไหม เรื่องของโทนสีเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะขนาดห้องก็เหมือนกันนะครับก็เพิ่มมีผ้าม่านมีโซน เก็บของตู้เสื้อผ้าฝั่งนู้นโต๊ะเครื่องแป้งแต่ว่าสิ่งที่มีความแตกต่างขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือตัวผิวตรงนี้ครับ เขาใช้เป็นระแนงแต่ว่าห้องเมื่อกี้เขาใช้เป็นแบบผิวเรียบใช่ไหมอันนี้ใช้ระแนงเพิ่มเข้ามาก็เพิ่มความน่าสนใจมี texture ให้ดูไม่น่าเบื่อด้วยนะครับนี่ ชั้นลิ้นชักเก็บของได้นะครับแล้วก็ มีการเล่นมุมตรงนี้ให้มันดูมีความ smooth ด้วยอืมแล้วก็ฝั่งนี้หัวเตียงก็เป็นงาน built-in ชุดเตียงตัวนี้ก็ built-in เหมือนกันแต่ว่าราคาไม่รวมกับชุดเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะห้องนอนเล็กห้องที่สองผ่านไป เดี๋ยวให้ทุกคนดูห้องนอนห้องที่สามแต่ว่า เขาจะมีห้องน้ำรวมตรงนี้ห้องน้ำรวมที่ใช้สำหรับสองห้องนอนนี้นะครับ ว้าว สวยมาก มีความ glossy ตรงนี้ด้วยนะครับชั้นวางของตรงนี้นะปกติเราทำเป็นเคาน์เตอร์ปูนเลยแต่ว่าตัวนี้เขาใช้เป็นแบบลายไม้เข้ามาทำให้ตัวบ้านมันดูมีความโมเดิร์นน่าใช้งานด้วยมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งโซนทำธุระส่วนตัวฝั่งนี้แล้วก็เป็นโซนของ shower ฝั่งนี้นะครับแล้วตัวสุขภัณฑ์เองก็ใช้เป็นแบบสีดำเห็นไหมราวตากผ้าก็สีดำอุปกรณ์เครื่องอาบน้ำก็สีดำเหมือนกันสวยงามมากๆมีความเป็นโมเดิร์นด้วยนะครับผิวสัมผัสของกระเบื้องห้องน้ำก็ดูมีความเข้ากันแบบอย่างลงตัวมากๆครับทุกคน สวยอะ ชอบมากๆเดี๋ยวให้ดูห้องนอนห้องนี้ดีกว่า อ่า สรุปแล้วนะครับห้องนอนทั้งสามห้องที่พามาดูนะไม่มีห้องน้ำใช้งานภายในตัวห้องนอนเขาจะใช้ห้องน้ำเนี่ยสำหรับห้อง powder room ข้างนอกนะครับในเป็นห้องน้ำรวมนะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็มีงาน built-in เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าห้องนอนนี้เป็นห้อง master ใช้งานสองคนตู้เสื้อผ้าเขาก็จะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเยอะขึ้นเก็บของได้มากขึ้นนะครับมีไฟซ่อนอะไรให้เรียบร้อยนะครับเก็บของได้ข้างบนก็เก็บของได้อาจจะเป็นพวกแบบ กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่วนของเคาน์เตอร์แต่งหน้าตัวนี้ที่แตกต่างไปเลยก็คือตัวกระจกที่มีไฟสำหรับแต่งหน้าด้วยแล้วก็ชั้นโชว์สามารถวางกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรได้หมดเป็นชั้นโชว์ของอ่าชุดเตียงก็เหมือนกันนะครับชุดเตียงก็เป็น built-in นะครับเก็บของได้มีลิ้นชักเก็บของได้นะเนี่ยเห็นไหม เป็นมือจับในตัวนะครับเก็บผ้าปูได้อะไรได้ งาน lighting พวกนี้ช่วยเวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ยก็จะดูมีความแบบช่วยให้เรานอนหลับได้สบายมากขึ้นด้วยนะครับแต่แอบเห็นเมื่อกี้คุยกับน้อง built-in แล้ว เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เวลาเราใช้งานในห้องนี้ด้วยนะครับก็ไม่ต้องเปลืองผ้าม่านแล้วก็ดูแลง่ายด้วยแต่ส่วนผ้าม่านตรงนี้ก็มีลูกค้าติดตั้งเองนะครับไม่ได้รวมกับตัวบ้านนะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องซักรีด แต่ถ้ามีแล้วก็สะดวกสำหรับคุณแม่บ้านด้วยนะ เป็นห้องซักรีดที่มีชั้นวางของซักผ้าได้ในตัว รีดผ้าได้ในตัวนะครับ เก็บของได้ในตัวด้วย อยู่ในงบประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านของ built-in นะทุกคน
ทั้งหมดนี้ก็คือบ้านในราคา สองจุดเจ็ด ล้านบาทครับทุกคนก็คือ built-in ไปเพิ่มอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทนะครับสามห้องนอน สองห้องน้ำนะครับก็ได้ทั้งหมดที่พามาดูนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจจะสร้างบ้านติดต่อเพจบ้านรักหรือบ้านรักอินทีเรียได้เลยนะครับในส่วนของงาน built-in นะทีมงานของเราจะพาทุกคนไปดูบ้านแบบไหนสไตล์อะไรกดติดตามช่องทางของเราไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการรับชมใหม่ๆวันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ